ครับสวัสดีครับนะวันนี้นะครับมาพบกับช่องทอป เพชรเกษมนะครับ วันนี้นะครับนะมาแนะนำนะครับวิธีการดูเหรียญนะครับนะหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับปี 21นะครับนะเหรียญวัดลวกหรือเหรียญเสือกลับนั่นเอง นะครับนะรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันหลายเนื้อนะครับ เนื้อทองแดงนะครับนะเนื้อคาปินโตนะครับนะเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะครับนะวันนี้นะครับได้นำเนื้อทองแดงและเนื้อเงินมารับชมกันนะครับนะ วิธีการดูนะครับการแยกบล็อกเล่นหา นะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย นะครับนะรุ่นนี้นะครับจะมีการแยกบล็อกเล่นหากันนะครับนะแยกกันที่โค้ดนะครับแยกกันที่โค้ด นะครับแยกที่โค้ดนะครับ นะ นี่ นะครับเหรียญซ้ายมือผมเนี่ยนะครับนะเป็นเหรียญ2โค้ดนะครับให้ดูนะครับนับเลยนะครับ1 2เหรียญขวามือเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ3โค้ดนับเลยนะครับ1 2 3 3โค้ด นะครับมีการแยกบล็อกนะครับนะ ที่โค้ด นะครับ3โค้ดเนี่ยนะจะมีราคาสูงกว่าเล็กน้อยนะขึ้นอยู่ที่ความสวยเท่านั้น นะครับนะเหรียญรุ่นนี้ นะครับแยกแค่นี้ นะครับนะวิธีการดูนะครับดูยังไงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า บล็อกหน้าเนี่ยนะครับมีมากกว่า1บล็อกนะครับนะมีมากกว่า1บล็อกคือ2บล็อกนั่นเองนะครับคือ2บล็อกนั่นเองนะครับ ให้ดูยังไงนะครับ1นะครับดูนะครับ ให้ดู นะครับเหรียญด้านซ้ายมือผมเนี่ยนะครับจะมีขีดข้างแขนนะครับ แล้วดูเหรียญขวามือนะครับ เหรียญขวามือจะไม่มีขีดข้างแขน นะครับเห็นไหมครับ ตำหนิหรือรายละเอียดต่างๆนะครับด้านหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันให้สังเกตตรงไหน นะครับ มาเริ่มดูกันนะครับ1ให้ดูใบหน้า จำใบหน้านี้ให้แม่นๆนะครับนะแต่รุ่นนี้ใบหน้านี้เก๊ถอดติดนะครับนะ ดวงตาจะต้องมีความคมนะครับเส้นผมนะครับ นะมีความคมชัดรายละเอียดการแกะธรรมชาติต่างๆของตัวเหรียญนะครับ โค้ดนะครับเห็นไหมจะมีเส้นในโค้ดนะครับแบบนี้นะครับเส้นสันติมีความคม นะครับนี่แบบนี้นะครับดู เห็นไหมครับ อย่างนี้ นะครับ และจุดสำคัญนะที่ต้องจำนะครับ ให้จำเส้นนะครับ ด้านหน้าเสือเห็นไหมครับนะข้างแก้มเสือเนี่ยนะครับ จะมีเส้นหนึ่งเส้นที่คมๆนะครับ แบบนี้ นะครับนะทั้งสองบล็อกมีเหมือนกัน เห็นไหมครับ มีเหมือนกันเลยนะครับนะมีเหมือนกันเลยดูรายละเอียดความคมในตัวเสือนะครับของบล็อกนี้นะครับ ขีดนี้หน้าเสือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือนกันนะเพราะตำหนิจุดอื่นนะครับ จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่ เส้นด้านหลังเสือนะครับนะของบล็อกแขนที่มีขีดออกจากแขนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ขีดตรงเนี้ยนะครับ ด้านหลังเสือนะครับ จะทะแยงลงนะครับนะจะทิ่มลง แต่เหรียญที่ไม่มีขีดนะครับ จะเป็นแนวนอนแบบนี้เห็นไหมครับ นะถ้าเราสังเกตจุดนะครับนะสังเกตได้จุดเดียวคือด้านหน้าเสือนะครับ แบบนี้นะครับ จะมีเหมือนกัน นะครับ ด้านหน้า นะครับ แล้วด้านหลังล่ะให้ดูนะครับ ช่วง 11 นาฬิกานะครับนะ11 นาฬิกานะครับ จะมีเนื้อปิ้น นะครับ จะมีเนื้อปิ้นแบบนี้นะครับ เนื้อปิ้น นะครับ นี่จุดที่1นะครับ ด้านหลังนะครับให้ดูนะครับ จุดที่2นะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมี2วงเดือน เห็นไหมครับ วงเดือนที่1วงเดือนที่2แบบนี้ นะครับ จุดที่3นะครับ ให้ดูนะครับ ตัวอักขระยันต์นะ หรือตัวหนังสือต่างๆนะครับ จะคล้ายๆผิวมะระ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ดูกระแสความตึงเห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่คล้ายๆผิวมะระนะครับ แบบนี้นะครับ จำลักษณะการเจาะพระให้แม่นๆ เห็นไหมครับ ปิ้นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ปิ้นธรรมชาติแบบนี้ นะครับ นี่ ปิ้นธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วนะครับนะตรงหูเจาะเนี่ย สังเกตนะครับ จะมี นะครับ รอยกดเนี่ยนะครับ เนี่ย จุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญเช่นกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ จะมีรอยกดนะครับ คล้ายๆเส้นนะครับ นี่ ข้างๆหูเจาะแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย นี่ เจอแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นะ โอกาสพระท่านแท้สูงมากนะครับ และมาดูขอบเหรียญพระกันให้จำนะครับ พอเราพลิกหน้าเหรียญนะครับจำช่วง 10 นาฬิกานะครับ 9 นาฬิกา 10 นาฬิกานะครับ เห็นไหมครับจะมีตัวตัดนะครับ จะมีตัวตัด นะครับที่กินลึกนะครับสองเส้นหนาๆนะครับ1 2 1 2 1 2 1 2แบบนี้ชัดๆนะครับเดี๋ยวเราส่องให้ดู เห็นไหมครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ กินลึกๆนะครับลงไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นร่องเลย นี่เจอแบบนี้ จ่ายตังค์ได้ นะครับ และมีจุดหนึ่งนะครับให้จำหูเหรียญเนี่ย นะครับ จะมีเส้นหนึ่งนะที่ตัดลึกลงไปนะครับอย่างชัดเจนเลย นะครับหนึ่งเส้นนะครับตัดลงไปลึกอย่างชัดเจน นี่ เห็นไหมครับ ตัดลึกลงไปอย่างชัดเจนนะเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายมากนะครับเราจะจำจุดไหนเป็นจุดจ่ายตังค์ของเราก็ได้ นะครับแบบนี้ นะครับและเรามาส่องเนื้อเงินกันให้ดู นะครับเนื้อเงิน นะครับ ให้จดจำใบหน้าให้แม่นๆตาลึกๆแบบนี้ เห็นไหมครับ ตาลึกๆแบบนี้นะครับ เส้นผมนะครับจะมีความคม นะครับจะมีความคม นะครับให้ จำนะครับจุดที่สองนะครับ จุดที่สองนะครับจำประคต นะครับ เห็นไหมครับประคตเนี่ยนะครับจะมีความคมนะครับรายละเอียดนะครับคมมาก ตรงประคตเห็นไหมครับ นี่การแกะที่มีความคมนะตรงประคต แบบนี้ นะครับนะด้านหน้าเหรียญ นะครับ แล้วให้จำนะครับ ตรงหัวเลขสองนะครับถึงปลายเลขสองนะครับจะมีเส้นหนึ่งเส้นนะครับ คมๆหนาๆเลย เห็นไหมครับ นะ ปลายเลขสองนะครับชนหัวเลขสองนะเกือบชนนะครับนี่เห็นไหมครับหนึ่งเส้นหนาๆ แบบนี้นะครับ ชัดๆคมๆ นะครับ และให้จำนะครับเห็นไหมครับ แทบไม่ต้องส่องก็เห็นแล้ว นะครับตั้งแต่นะครับขาเสือนะครับนี่ นะครับมีขีดนะครับคมๆนะครับออกไปแบบนี้ นะครับนี่นะครับชัดๆนะครับและจุดสำคัญนะครับจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องส่องก็เห็น นะครับข้างกระหนกนะครับนะจะมีขีดสองขีดนะครับที่คมๆออกมาแบบนี้นะครับ นี่ นะครับพระอยู่ในเลี่ยมจะส่องยากนิดหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ขีดสองขีดคมๆแบบนี้ออกมา เห็นไหมครับ นี่ชัดเจนเลย นะครับแบบนี้ นะครับ ด้านหน้าสังเกตประมาณนี้ นะครับและ นะครับให้ดูจุดต่อไปนะครับคือโค้ดนะสังเกตโค้ดนะครับนะสังเกตโค้ด โค้ดจะเป็น2โค้ดนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ เห็นไหมครับโค้ดที่ตอกบริเวณสังกติเนี่ยนะครับจะต้องมาตอกหน้าเสือนะครับเดี๋ยวซูมโค้ดให้ดู นี่ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้ จดจำความคมนะครับรายละเอียดต่างๆพระจะต้องมีความคมความลึก นะครับสวยงามมีมิติแบบนี้นี่ รายละเอียดยันต่างๆนี่นะครับด้านหน้า นะครับสังเกตประมาณนี้ นะครับแล้วเราพลิกหลัง นะครับ พลิกหลัง นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะจุดจ่ายตังค์นะครับที่เขาพูดกันว่า11นาฬิกาจุดจ่ายตังค์เนี่ย เนื้อเงินเนื้อทองคำจะไม่มีนะครับเพราะส่วนมากนะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับ จะเก็บตะไบนะครับคือเก็บขอบนะครับนะ จะเก็บขอบพระนะครับส่วนมากจะโดนตะไบทิ้งออกไป นะครับให้จำจุดนี้นะครับให้จำจุดนี้ นะครับ เส้นวงเดือนนะครับเห็นไหมครับสองเส้นยังมีความคมเห็นอย่างชัดเจน นะครับนะเห็นอย่างชัดเจนเส้นนี้ นะครับแล้วให้จำนะครับนะ อักขระยันต์เนี่ยนะครับนะคล้ายๆผิวมะระแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม คล้ายๆผิวมะระนะครับนะเนื้อเงินพวกนี้กระแสความคมจะเยอะมากนะครับ นี่ นะครับแบบนี้ จุดสำคัญเลยนะครับหูเจาะ เห็นไหมครับ จำลักษณะการเจาะให้แม่นๆเห็นไหมครับปิ้นออกมาเล็กน้อยเห็นไหมครับจำร่องรอยกันตะไบนะครับนี่ เห็นไหมครับ ร่องรอยกันตะไบนะครับขอบทิ้งนะครับนี่ นะครับและจุดสำคัญเห็นไหมครับข้างๆหูเจาะนะครับ จะมีรอยกดไปแบบนี้นะครับคล้ายๆเส้นนะครับเห็นไหมครับออกมาแบบนี้ อย่างชัดเจน เห็นไหมครับ นี่ มีแบบนี้นะครับ แท้ดูง่ายเลยถึงไม่เห็นขอบท่านก็สามารถ จ่ายเงินได้นี่ครับเนื้อเงิน แบบนี้นะเทคนิคง่ายๆเลยนะครับนี่ ดูแค่นี้วันนี้นะครับนะเราได้แนะนำนะครับวิธีการดูเหรียญวัดลวกนะครับถ้าใครมีนะครับแบบนี้นะครับ นะเรายินดีรับเช่านะครับเนื้อทองแดงนะครับนะตั้งแต่นะครับ 2,000 ถึง 3,000 บาท ขึ้นอยู่ที่ความสวยนะครับ นะเนื้อขาปินโตนะครับผมรับเช่านะครับตั้งแต่หลักนะครับ 10,000 20,000นะครับถึง 25,000 ประมาณนี้ นะครับขึ้นอยู่ที่ความสวย นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับรับเช่านะครับนะตั้งแต่นะครับหลัก 50,000 นะครับถึง 80,000 บาทขึ้นอยู่ที่ความสวย นะครับ นะถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมรับเช่าหลักหลายหลายแสนบาทนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวย นะ ท่านใดมีนะครับสามารถส่งรูปหาเราได้ นะครับในช่องทางไลน์นะครับนะวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราครับสวัสดีครับ